ค่ะวิธีการใช้งานรถ Super Ace นะคะ ก็จะมีกุญแจทั้งหมดสอง สองอย่างค่ะ เป็นกุญแจรีโมทกับเป็นกุญแจธรรมดานะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานตัวกุญแจรีโมทก็ต้องปิดด้วยตัวกุญแจรีโมทนะคะ อ่าวิธีการใช้งานนะคะก็คือกดสายฟ้าตัวนี้นะคะสองครั้งเพื่อเปิดการใช้งานนะคะ ก็หน้าจอก็จะเปิดระบบทั้งหมดก็จะเปิดปกติเลย แล้วก็เวลาปิดนะคะให้ปิดด้วยตัวบนตัวปลดล็อกอาปัดตัวนี้นะคะหนึ่งครั้ง ค่ะ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ เป็นตัวสัญญาณการขโมยค่ะ ถ้าลูกค้ากดสัญญาณการขโมยหนึ่งครั้ง แล้วเวลามีคนมาโดนรถเราค่ะ อ่า รถก็จะร้อง แล้วก็ล้อหลังก็จะล็อกอัตโนมัติเวลามีคนมาลากรถให้ปิดด้วยตัวนี้ ปิดด้วยตัวนี้นะคะ ตัวเดียวกับตัวที่ปิดการเปิดรถค่ะ อ่า ส่วนตัวกุญแจนะคะ ก็คือใช้งานทั่วไปเลยโดยการหมุนไปทางขวาเนาะ อ่า แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ค่ะจะเป็นอ่า ตัวตัว P นะคะ เพื่อไว้เปิดตัวรถเนาะ ก็คือครั้งแรกค่ะเขาจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตัว P ตรงหน้าจอตรงนี้ อ่า แล้วก็ยังบิดคันเร่งไม่ไปนะคะ ให้เรากดสัญญาณตัว P นะคะ ค้างไว้สองวินะคะ ให้ตรงนี้ค่ะเป็นเลขศูนย์แล้วก็สามารถออกตัวได้เลย แต่เวลาออกตัวค่ะแนะนำให้ออกเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ปรับความเร็วนะคะ มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามออกตัวก็ให้ออกเป็นเกียร์หนึ่งก่อนเพื่อป้องกันการกระชากไฟเยอะๆเนาะ ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเกียร์แนะนำให้เบาคันเร่งลงมานิดนึงนะคะ เปลี่ยนเป็นเกียร์สองเพิ่มความเร็วอ่ะแล้วก็เกียร์สามแล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ จะมีเกียร์ S Speed ตรงนี้ตัว S ถ้าลูกค้ากดอ่าตัว S นะคะก็จะกลายเป็นเกียร์สี่ที่จะอยู่ได้แค่อ่าสิบห้าวินะคะ เพราะว่าเป็นเกียร์ที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น เดี๋ยวพอครบสิบห้าวิมันก็จะกลับเป็นเกียร์สามเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะกลับมาเป็นเกียร์สามเหมือนเดิมนะคะ โอเค ก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว P ค่ะ สามารถถอยหลังได้โดยการที่เรานะคะ กดตัว P อ่า ตรงนี้ค้างไว้นะคะ แล้วก็กดบิดคันเร่ง ค่อยปล่อยมือออกก็ได้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นการถอยหลัง จะอยู่ได้ระยะประมาณนี้ ถ้าจะปล่อย ถ้าจะกลับมาเดินหน้าเหมือนเดิมก็แค่ปล่อยคันเร่งแล้วก็อ่ากดเบรกธรรมดาเลยนะคะก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเป็น cruise control นะคะ cruise control ก็คือเวลาที่เราขับขี่อยู่แล้วอยาก คุมความเร็วค่ะ ให้เรากดตัว P ตรงนี้นะคะหนึ่งครั้งในขณะขณะที่เราบิดอยู่ มันก็จะคุมความเร็วโดยที่เราไม่ต้องอ่าบังคับ นะคะ อย่างนี้เวลาจะปลดออกก็บิดคันเร่งก็ได้ หรือว่าจะกดตัว P อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นไฟนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ อันนี้ก็คืออ่าปิดอยู่ก็จะอยู่ด้านขวาตรงกลางเป็นไฟหรี่ค่ะ แล้วก็ เปิดมาด้านซ้ายจะเป็นไฟส่องสว่างค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะคะ อ่าแล้วก็มี แตรรถที่อยู่กับตัว S ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะในการเปิดใต้เบาะนะคะ ก็คือให้ลูกค้านะคะ บิดไปทางซ้ายโดยไม่ที่โดยที่ไม่ต้องกดตัวกุญแจนะคะ บิดไปเฉยๆธรรมดา ก็จะ มีใต้เบาะใต้เบาะก็จะมีเป็นสวิตช์เบรกเกอร์ค่ะ ใช้ในกรณีที่ลูกค้าอ่าหนึ่งลูกค้าจะล้างรถนะคะ ให้ปิดเบรกเกอร์ทุกครั้งนะคะ แต่เวลาล้างรถล้างรถอ่าขอแนะนำ ให้ปิดเบาะล้างนะคะ หรือว่าถ้า อ่าลูกค้า หลีกเลี่ยงได้หนูก็พยายามอยากจะให้เป็นการเช็ด ดีกว่า แล้วก็ถ้าจะล้างค่ะแนะนำอย่าใช้น้ำแรงดันสูงให้ใช้เป็นน้ำสายยางอ่าพางเบาๆ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นอ่าที่ชาร์จสายเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ไว้ชาร์จโทรศัพท์ได้ใต้เบาะแล้วก็เปิดไฟฉายใต้เบาะได้ แต่ว่าเวลาใช้งานนะคะ ให้เปิดอ่าตัวสวิตช์กุญแจด้วย เพื่อเปิดการใช้งานตรงนี้ก็จะเป็น สามารถเป็นไฟฉายได้ ก็เสียบโทรศัพท์ได้ ส่วนของการชาร์จอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จแบตนะคะ เดี๋ยวจะ ทำการชาร์จให้ดู ก็คือ เวลาชาร์จนะคะให้ลูกค้าพยายาม ไม่ชาร์จกับปลั๊กไฟที่สูงๆนะคะ ให้เป็นแนะนำให้วางกับพื้นดีกว่า ก็คือเพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะหนักมีน้ำหนักจะทำให้เกิดความเสียหายได้ง่ายเนาะแล้วก็เวลาชาร์จก็คือให้เสียบตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เข้ากับตัวรถก่อน นี้ Super Ace จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันเข้าไปให้แน่นๆอย่างนี้ จากนั้นค่อยอ่าเสียบตัวปลั๊กนะคะ เข้ากับตัวปลั๊ก ก็เปิดสวิตช์ ก็พัดลมเขาจะทำงานจะมีเสียงพัดลม แล้วก็ไฟค่ะจะขึ้นเป็นสถานะสีแดง สีแดงนี่คือกำลังชาร์จยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะสายชาร์จเขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ตัวนี้จะชาร์จไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ถ้าชาร์จเต็มแล้วพยายามอย่าชาร์จทิ้งไว้ เกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ อาจจะทำให้แบตเตอรี่ของลูกค้าค่ะ เกิดการบวมแล้วก็เสื่อมได้ง่ายนะคะ ก็อาจะบอกเพิ่มเติมก็คือตัว Super Ace นะคะเขาจะมีอ่าระบบเซ็นเซอร์ขาตั้งค่ะ ขาตั้งเดี่ยว ก็คือถ้าลูกค้าเอาขาตั้ง ถ้าลูกค้าไม่เอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นนะคะตัวนี้ขาตั้งเดี่ยวตัวนี้ ตัว P อะค่ะ ก็จะไม่ สามารถเปลี่ยนได้ก็คือเหมือนออกตัวไม่ได้กดตัว P เท่าไหร่ก็จะไม่สามารถออกตัวได้ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นทุกครั้ง โอเคค่ะ อขออนุญาตเพิ่มเติมท้ายคลิปนิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเวลาล็อกคอให้เรากดกุญแจลงนะคะ แล้วก็ หมุนคอไปทางด้านซ้ายนิดนึงแล้วก็กดกุญแจหมุนทางซ้ายค่ะ ก็จะเป็นการล็อกคอ ตรงนี้สามารถปิด ได้นะคะระไขก็คือเหมือนรถน้ำมันทั่วไปเลยก็คือ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ กดล็อกคอโดยการกดทีหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตัวเบรกตรงนี้เราสามารถปรับได้โดยการที่เราดันนิดนึงแล้วก็ ปรับให้อ่า อยู่ว่ามือเราอะค่ะพอดีประมาณไหน โอเคค่ะ